ตกอีกแล้วพี่น้องอ้อมน้อยนะอ้อมน้อยอ้อมน้อย พุทธมณฑลสายสี่สมุทรสาครพี่น้อง มันพุทธมณฑลสายสี่พี่น้องเอ้ยฝนตกอีกแล้วครับ ก็พอครับ ตาเกริก ชาแนล เจ้าพี่น้องมื้อนี้ครับผม ตาเกริก ชาแนล ก็มาถ่ายทอด บรรยากาศทั้งพุทธมณฑลสายสี่พี่น้องเบิ่งเจ้าครับผม ฝนตกที่เรา คนแม่ค้าหายหมดแล้วครับ ค้าขายหายไปหมดแล้วเหลือแต่ เหลือแต่ลุงเกิก <laughs> ชาแนล อ่ากลับบ้านกันหมดแล้วพี่น้องคนก็กลับบ้านเรียนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วหนึ่งท่านเนี่ย อ่าเอาแม่นบ่ ท่านหนึ่งท่านมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเออ อืม อืมอืมก็ขึ้นบอกอยู่นี่เด้ นี่กำลังถ่ายทอดสด อย่าลืมรักษาความอืม มาหลายคนเลย โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับมากันแล้วมากันเยอะเลยสวัสดีครับสวัสดีครับก็พอตาเกริก ชาแนลอีกแล้วพี่น้อง ก็มาเบิ่งบรรยากาศนะฝนตกทั้งพุทธมณฑลสายสี่พี่น้องเบิ่งเก่าครับผมตาเกริก ชาแนล เข้ามาเบิ่งในต้นก็ฝากไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้นำนะครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศพุทธมณฑลสายสี่พี่น้อง ฝนตกคือเก่าพ่อค้าแม่ค้าหนีกันหมดแล้ว เหลือแต่ตาเกริก ชาแนล ได้เอาบรรยากาศนะฝนตกยามมื้อแลงนี่น้องมาอยู่น้องเบิ่งที่เอาครับผม ทางพุทธมณฑลสายสี่นะครับผม ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนะฮะเข้ามาก็กดติดตามกด เป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อครับฝากเลยนะครับช่องตาเกริก ชาแนล ช่องน้อยช่องนึงครับเกิดใหม่นะ บรรยากาศทางพุทธมณฑลสายสี่ให้พี่น้องได้ชมกัน ตอนนี้ก็ฝนตก แต่ว่ารู้สึกว่าตกมาแต่เกือบชั่วโมงแล้วพี่น้องแต่ว่าตกบ่แห้งนะตกจังซี่ล่ะ ปล่อยๆพอไปงานมางานนี่แหละพี่น้องครับผม ทางบรรยากาศพุทธมณฑลสายสี่ ก็ขอบคุณโอ้ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามตาเกริก ชาแนลด้วยครับพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆครับ นี่ก็ห้าสิบหกสิบคนแล้ว ทุกคนก็ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวที่บรรยากาศตอนแรกนะพี่น้องนะหกโมงครับหกโมงแต่ว่าฝนตกมาตั้งแต่ห้าโมงครับ ฝนตกฝนรินมาตั้งแต่ห้าโมงแล้วว่าแม่ค้าเขาเจ้าเก็บร้านเก็บหยังกลับบ้านกันเบิดแล้วครับ เหลือแต่ตาเกริกตาเกริกข้างนอกแต่ว่าช่วงนี้คนกำลังมาเด้อพี่น้อง เลิกโอเลิกงานกำลังกลับบ้านกันนะ เขาเจ้าก็ย้านฝนเนาะ ย้านฝนก็เข้าบ้านกันเลยนะ เหลือแต่แม่ค้านั่งเบิ่งหน้ากันนะ ฝากเลยเด้อพี่น้องฝากนะครับตาเกริก ชาแนล ครับผม เดินบรรยากาศเป็นต้นใจดีพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่ เก้าสิบกว่าแล้วครับเก้าสิบกว่าคนนะที่เข้ามาเบิ่งมาชมกับเกิดแนวนะก็ขอบคุณหลายๆครับ โอ้เป็นแต่ถึงร้อยอยู่ด้วยนี่นะ นะฝนตกบรรยากาศทั้งเป็นคนใจดีตอนนี้นะผมมันจะตกมาเป็นชั่วโมงนึงเลยพี่น้อง ตกมาตั้งแต่ห้าโมงห้าโมง ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ช่วงตกก็บ่แห้งครับพี่น้องก็ตกกันนี่แหละครับตกซ้ำไปมาเนี่ยนี่แหละ ไปงานไม่งานเลิกงานแล้วก็เข้าบ้าน กัน เจ็ดสิบสี่ท่านโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ ท่านนะ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาเบิ่งตาเกริก ชาแนล นะฮะ ก็พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากเด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจทั้งทั้งช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็นี่ก็บรรยากาศยามมื้อแลงคือฝนตกทั้งพุทธมณฑลสายสี่มาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับพี่น้องครับ รถกำลังฝนก็ตกรถก็เลิกนะ เพราะว่าคนเลิกงานกันเข้าบ้านกันนะ แต่ว่ารถบ่หลายนะ รถบ่หลาย คือเมื่อวานเมื่อวานนี่รถติดนะเมื่อวานนี่รถติดเลย มีอุบัติเหตุพร้อมเมื่อวานเนี่ยโดนต้นมันลื่นนะฝนตกใหม่ๆที่ก็ระมัดระวังอยู่เด้อพี่น้องเด้อขับรถขับเรือทางบ้านพี่น้องอย่างผมก็คิดว่าบรรยากาศตอนนี้คือฝนก็สิตกทั่วทั่วประเทศเฮาเลยนะเพราะว่าสิเป็นทั้งภาคอีสานทั้งภาคเนี่ยเนี่ยตะวันออกก็ได้ก็ผมมาสิตกคือกันนะพี่น้องฝากพี่น้องก็ระมัดระวังนะครับขับรถขับเรือเพราะว่าฝนตกใหม่ๆที่ถนนอาจลื่นนะจะลื่นค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องอย่าประมาทครับคือความปลอดภัยเป็นเป็นที่หนึ่งเลยนะขับรถขับเรืออะไรพี่น้องครับช่วงนี้ก็โอ้ถ้าเกิดอุบัติเหตุเกิดนี่ก็เสียเวลาเสียทรัพย์สินของเราอยู่พี่น้องฝากพี่น้องไว้นำนะครับพี่น้องไว้นำเด้อครับเด้อเดินทางไปไสก็ขอให้เราปลอดภัยถึงฝั่งถึงที่หมายนะครับขับรถขับเรือกับพี่น้องผมขับรถรับชมรับเบิ่งดีก็ระมัดระวังกันครับนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้มันใหม่ฝนตกใหม่ครับพี่น้องถนนมันลื่นนะลื่นหลังจากที่มันร้อนมาโอ้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้องเอ้ยก็ฝนตกมาแล้วก็อากาศรู้สึกว่าอากาศจะเย็นลงนะฮะบ่ได้เปิดแอร์เป็นหยังนอนก็ได้ก็เป็นห่วงพี่น้องนี่แหละคือช่วงเวลาที่เดินทางกลับบ้านครับพี่น้องเดินทางกลับบ้านก็ห่วงขับรถขับเรือเพื่อเพราะว่าสิเกิดทั้งมอสอบมอไซค์เนาะพี่น้องเนาะก็ระมัดพี่น้องระมัดระวังจักหน่อยครับเพราะว่าถนนช่วงนี้ลื่นนะรถก็หลายตอนนี้เริ่มติดแล้วเด้อพี่น้องเริ่มมาหลายแล้วหลายเข้าหลายเข้าเลยเพราะว่าคนมันเลิกงานเลิกโกกันสิกลับบ้านกันครับ นี่ก็คือพุทธมณฑลสายสี่พี่น้องพุทธมณฑลสายสี่พี่น้องไปไต่กบไต่เขียดไต่อึ่งใดก็มาเอิ้นได้เด้อครับมาเอิ้นตาเกริก ชาแนล แหน่อืมหาไต่กบไต่เขียดมักหลายครับบ่กินดอกผมบ่กินแต่ว่าผมมักมักไต่มักอันนี้นะ หาจับหาจับกบจับอึ่งกันม่วนนะแต่ว่าก็บ่กินนะจับมาฝากมาต้อนพี่น้องซื่อๆครับรถเริ่มติดแล้วเด้อพี่น้องเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มเริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้วโอ้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมมาเป็นกำลังใจกับตาเกริก ชาแนล เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเข้ามาเป็นกำลังใจนะช่องใหม่พี่น้องอาจคำเว้าคำจาก็อาจสิบ่นั่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดติดตามกดใจเป็นกำลังใจให้ตาเกริก ชาแนล นะพี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับอืมเดี๋ยวก่อนดีกว่ามั้งบรรยากาศทางนี้ดีกว่าอ่าโอ้ยออกจากพัดลมร้อนหลายภูเขาโอ้เอาผ้าเช็ดแขนมาเช็ดหน้าเฉยบัดนี้โอ้ยฝนตกก็เอาพี่น้องเอ้ยตกก็ร้อนก็เอาครับเอาทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อฝนตกบ่น้อฝนตกอยู่ทางอ้อมน้อยบ่ครับแต่ว่าเบิ่งข่าวเบิ่งอันนี้ก็ผมก็ว่ามันสิคือกันอยู่อืมตกคือกันแต่ว่าแม่ค้ากลับบ้านกันเบิดแล้วเพิ่นเขาเจ้าย้านฝนเหลือแต่ตาเกริกเนี่ยนั่งรออยู่นี่ก็นี่ครับสี่ทุ่มห้าทุ่มยังสิได้กลับ <laughs> เฮ็ดจั่งใดครับ เพราะว่ามันเป็นงานประจำงานนั่นของเราเป็นหน้าที่ของเราเนาะพี่น้องอาชีพของเราเป็นอาชีพเราบ่หาก็บ่เฮ็ดก็บ่ได้เดะพี่น้องมันเป็นอาชีพของเราเราต้องสิมีคนบ่มีเราก็ต้องอยู่ต้องเฝ้าอยู่นี่ล่ะพี่น้องบ่เฮ็ดก็บ่ได้คือว่าเพราะว่านี่คืออาชีพ ก็เริ่มหลายแล้ว เริ่มมาเริ่มหลายแล้ว อ้าว ขออนุญาตบาดคำลงไปกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งสิถ่ายทอดสดให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ครับเข้ามาชมตาเกริก ชาแนล พี่น้อง พี่น้องทั้ง YouTube ทั้งนี่ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ